เด้อพี่น้องไก่วันนี้พี่น้อง เอาพริกแกงวันนี้พี่น้องคั่วใส่ไก่พี่น้อง พริกแกงคั่วใส่ไก่ พี่ว่าจะไม่ใช่น้ำมันเด้อพี่น้องเด้อคั่วไปเรื่อยๆ คนให้มันเข้ากันเด้อพี่น้อง คลุกเคล้าพริกแกงให้เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ใช้ไก่ตลาดเด้อพี่น้องเด้อ คลุกเคล้าพริกแกงใส่กันเลยพี่น้องเด้อ คลุกเคล้าพริกแกงใส่กันดีๆ พี่ว่าจะเติมน้ำเลยพี่น้องที่นี่ เติมน้ำไปพอประมาณพี่น้องพอไก่สุกเด้อพี่น้องเด้อ พี่ว่าจะปรุงเด้อพี่น้อง ผงนัวพี่น้อง น้ำมันหอยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันหอยสักหน่อยพี่น้อง น้ำตาลสักหน่อยพี่น้อง น้ำปลาสักหน่อยพี่น้อง ของแซ่บๆใส่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ยอันไหนมันแซ่บ ใส่ลงไป เดี๋ยวรอเขาเดือดเขาสุกเด้อพี่น้องเด้อจะใส่ใบหอมพี่น้อง ปรุงไว้แล้วจะปิดฝาไว้พี่น้อง แล้วพี่น้องเอ้ย เดือดแล้วสุกแล้วเนื้อสุกแล้วที่นี่พี่ว่าจะใส่ใบหอมครับ ใบหอมเด้อพี่น้องเอ้ยครับ โหระพาลงไปเลยพี่น้อง เพิ่มความหอมความแซ่บลงไปพี่น้องเด้อ คั่วไก่ ผัดไก่แบบไม่ใส่น้ำมันอ่ะพี่น้อง สีสัน ใส่ลูกโดดไปพร้อมพี่น้องเลย หอมๆไม่ต้องเอาน้ำมาก แบบคั่วเลยพี่น้องเอ้ย หอมๆเลยพี่น้องเอ้ย ดูพี่น้อง สีสันน่าทานไหมจ๊ะ พี่น้อง สีสันน่าทานไหมจ๊ะแซ่บๆสุกแล้วก็ตักเสิร์ฟ คั่วไก่ใส่น้ำ คั่วไก่เด้อพี่น้อง ผัดก็ได้พี่น้องผัดไม่ใส่น้ำมันนะใส่น้ำเลย พี่น้อง ออกสีสันสวยงามเลยพี่น้องแซ่บนัว แซ่บๆนะพี่อ้วนเด้อใส่ลูกโดดพร้อมพี่น้องใส่ใบหอม จวดๆแซ่บๆโอ้โห น่าทานมาก สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อรับรำด้วยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้มาแซ่บกันพี่อ้วนเด้อพี่น้องทุกท่าน ไก่พี่น้องผัดไก่ขัวไก่แล้วพี่น้อง ใส่ใบหอมใส่โหระพาใส่ลูกโดดพี่น้อง แบบไม่ต้องใส่น้ำมันนะพี่น้อง น้ำหอมขัวนะพี่น้องขัวไก่ ใส่ใบหอม ใส่ลูกโดด รสชาติแซ่บนัวเลยพี่น้องกินแล้วเขาสวยร้อนๆพี่น้องเลยเช้าเข่า มีถั่วมีแตงมาแก้มน้อยหน่อยพี่น้องกึ๋นพี่น้อง โอ้สีสัน น่าทานมากพี่น้องเลยกินแล้วข้าวสวยร้อนๆแซ่บเลยพี่น้อง มาทางไก่ทางไก่มาแซ่บนะพี่อ้วนเลย ขัวไก่ใส่พริกแกงพี่น้องใส่พริกแกงยังแซ่บเลยพี่น้องเลย ใบหอมโหระพาหอมแซ่บ กลืนพี่น้อง กลืนตับ โอ้แซ่บพี่น้อง ไม่ต้องเอาน้ำมากเด้อพี่น้องเด้อ มันต้องแซ่บพี่น้อง แซ่บนัวพี่น้องแซ่บนัว พริกแกงหอมๆ ทำตามพี่อ้วนเลยเด้อพี่น้องเด้อ ใบหอม ลูกโดด แซ่บ พริกแกงลง ไก่ลงขัวใส่กันเลยพี่น้องพัดใส่กันเลย รับรองแซ่บนัวเลยพี่น้องเลย เนื้อนุ่มๆไก่ เนื้อนุ่มๆเลยพี่น้องเลย กระดูก แก้มเหล่าแก้มเบียงดีเลยพี่น้องเอ้ยรสชาติพี่อ้วนทำเนี่ย
กำลังกิน
แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย
เหล้าอยู่ทั้งพี่
โอ้ กิน พี่น้อง กิน แซ่บนัวเลยพี่น้องเอ้ย
จ้าเอาอีกเด้อ
เจอรุ่นโดดเข้าไป
ดีเอา
ตรวจจัด
กินมาเนาะ
ร้อนแรง
กินหมดมึง
ว่าหันมันไอ้สมุนไพรมันร่างกายมันดีเลยส่วน
สมุนไพร
ไอ้ที่กินหนู มันเป็นโสม นั่นแหละไอ้โสมไอ้ที่มันกินแต่ก่อนน่ะ มันโสม กินแล้ว ก็ยังว่าข่อยยังตื่นหลับ
สูตรนี้รับรองว่าแซ่บนัวเลยพี่น้องเอ้ย น้ำจะแซ่บเลย
บอกให้ตากินไม่หลายจังไง ตาก็บอกกิน ผมดำผู้เดียวผมนอกเรื่องอะไร
แซ่บ
3 ขวด มัน ลิตรหนึ่งมัน ลิ้นเซ่ ขวดพลาสติกมัน3ร่างกายแข็งแรงหมดคนกินโสม
อีเตี้ยอีเตี้ยอีเตี้ย
โอ้ ได้แซ่บเลยพี่น้อง สุดยอดสุดยอด
เขามันเหลืองหมดเลยเสียเขามึง
โอ้ยลม
ยังว่ามันเหลืองเลย
โอ้ถุง คนเอาปุ๋ยไปใส่อีกเนาะเนี่ยถุงส่งหัวเลย มันเอาปุ๋ยไปใส่อีกเป็นระเบิดห่วง
โอ้
เอาระ ไอ้
ข้าวจานมันใหญ่หมดเลยพี่น้องเลย
รุ่นระเบิดร่วงนะ
ครับ
มือ แบบที่นี่ ตาเอ้ย ปูเป็นหนักของแนวระเบิดร่วง
มันปูมัน
แต่
มันบ่ทับกันมันบ่ค่อยเสียหายปานใดดอกแต่มันทับกันห้องกันมันเสียหาย
บ่ แม่ เขาก็หาสมัยที่มันก็ปูไปเลยว่า
เอาละด้วยเขาละมึงเป็น
ก็คนจะขายของเจ๊กๆนี่ก็ลูก
สุดยอดเลยพี่น้องเมนูเนี่ย
แล้วคือว่า ที่เป็นอันพัดลง
ไก่
ขึ้นมา
ผัดพริกแกงขั่วพริกแกงพี่น้องใส่ใบหอม
ถ้าคุณเป็น พัดลง
ลง
แซ่บนัวคัก
เจ๊ก
พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขอไปพี่น้องทุกท่านเลยครับ
ๆแต่บอกว่า
ลาละครับอย่าเก็บอย่าจนเด้อพี่น้อง
ว่าน้องว่าเฮ็ด
ลำลำเรือกันทุกคนทุกภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม
น้อง